ครับสวัสดีครับนะพี่เล็กนะครับ พี่จี๊ดนะครับ แล้วก็พี่ต้อนะครับ วันนี้ก็จริงๆแล้วความรู้สึกนั้นในการทำงานนะครับ จริงๆแล้วพูดว่าพี่ๆนะครับ ทุกท่านนั้นเป็นบุคลากรนะครับที่มีคุณค่านะครับ ที่สร้างคุณประโยชน์ให้กับวิทยาลัยนะครับ ในหลายๆด้านนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ครบรอบวันเกษียณนะครับของพี่ๆทั้งสามท่านนะครับนะไม่มีอะไรเป็นห่วงเนื่องจากทุกท่านนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ แต่สิ่งที่เป็นห่วงอย่างเดียวนะครับ ก็คือเรื่องของการใช้ชีวิตหลังเกษียณนะครับนะที่จะต้องมีความสุขนะครับ ควบคู่ไปกับสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าทุกท่านนั้นจะกลับมานะครับ เยี่ยมเยือนนะครับ วิทยาลัยของเรานะครับ แล้วก็คอยดูความสำเร็จของน้องๆนะครับ แล้วก็ความก้าวหน้าของวิทยาลัยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็หวังว่าเราคงได้เจอกันอีกในโอกาสต่อๆไปนะครับ ขอบคุณนะครับ
พูดไม่ค่อยได้ พูดเหรอคะจากใจภาษาต่างประเทศนะคะ พูดไม่ได้หรอก
คือในวันนี้ก็อาจารย์อ้อมนะก็บอกมาให้เพิ่งบอกมาให้พูดถึงพี่ๆนะคะที่จะเกษียณก็ไล่แต่ละคนแล้วกันนะคะก็พี่จี๊ดก่อนแล้วกันที่แบบว่าอยู่เอ่อแผนกบัญชีสอนบัญชีมาด้วยกันนะคะเป็นพี่เป็นน้องกันมานานก็เอ่อยังไงดีอะก็จะเรียกว่ายินดีที่พี่จะได้เอ่อพักผ่อนนะคะแต่ว่าก็เอ่อคิดถึงนะคะที่แบบว่าเคยร่วมงานกันเคยคุยกันอะไรเพศนี้นะคะก็เอ่อพี่พี่จี๊ดก็เป็นพี่ที่ดีนะคะสอนเด็กรักทุกคนนะคะก็ให้พี่จี๊ดเอ่อมีสุขภาพแข็งแรงนะคะมีความเอ่อสุขนะคะในการ เอ่อทำงานหลังเกษียณตามที่ตัวเองชอบนะคะ บุคคลที่สองก็พี่เล็กก็เข้ามาพร้อมกันนะคะมาพร้อมกันมารุ่นเดียวกันเลยนะคะเข้าเข้าเข้าทำงานพร้อมกันนะคะ ก็อยู่มาจนบัดนี้นะคะก็เออเราก็ไปกัน อันนี้ก็เป็นคนสุดท้ายในรุ่นนะคะที่จะ ตามไปนะคะก็ขอให้พี่มีสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันนะคะก็มีความสุขกับหลาน นะคะกับหลานๆแล้วก็พี่ต้อนะคะพี่ต้อก็เอ่อเป็น เป็นพี่ที่น่ารักนะคะก็ได้มีการมอบของที่ระลึกทิ้งไว้ให้นะคะกับทางแผนกบัญชีนะคะได้ใช้ประโยชน์ต่อไปก็ เอ่อขอให้พี่ต้อมีสุขภาพแข็งแรงเช่นเดียวกันแล้วก็มีความสุขแล้วก็ เอ่อพี่ๆทุกคนก็กลับมาเยี่ยมมาเยียนกันบ้างนะคะแค่นี้ค่ะ
สวัสดีอาจารย์ทั้งสามท่านนะคะ อาจารย์วันนีอาจารย์ปิยวันแล้วก็อาจารย์ต้อสลีนานะคะ ที่ ได้เกษียณอายุการทำงานก็ถือว่าทำงานมาก็หกสิบกว่าปีแล้วเนาะก็จริงๆแล้วอาจารย์ก็ยังสามารถทำงานได้อยู่นะคะ ก็ ขอแสดงความ ยินดีนะคะ ที่อาจารย์ได้พักผ่อนอาจารย์สบายแล้วทีนี้ก็ ขอให้อาจารย์ทั้งสามท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ ถ้ามีเวลาว่างๆก็เข้ามาเยี่ยมกันได้นะคะ แล้วก็ขอให้อาจารย์มีความสุขในการเกษียณอายุการทำงานนะคะ แล้วก็ขอให้ อะไรดีล่ะ ขอให้อาจารย์ เรียกว่า อยู่กับลูกอยู่กับหลานนะคะ แล้วก็ ยัง เป็นเพื่อนกลับมาคุยมาเยี่ยมพวกเราได้ตลอดเวลาเรายินดีต้อนรับอาจารย์ทุกท่านนะคะ ก็ขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับจะมีความรู้สึกจะมาบอก ป้าจี๊ดนะครับป้าเล็กแล้วก็ป้าต้อนะครับว่าขอบคุณนะครับที่อยู่วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการราชดำเนินกันมานะครับ แล้วก็ ทั้งสามคนนะครับเป็น ป้าที่น่ารักนะครับ แล้วก็ขอให้ป้าๆนะครับ เอ่อเกษียณไปแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็กลับมาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการราชดำเนินด้วยนะครับ ตุ่ม รอรับอยู่นะครับ I love you บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ เสียใจมากๆเลยที่ไปแล้วเนี่ย มีใครนะ ป้าวันนีอาจารย์จี๊ดแล้วก็ อาจารย์สรีน่าสามคนเคยทำงานร่วมกันเนาะแต่ก็อยากให้ดูแลสุขภาพนะคะ ถ้าไม่เจอ ถ้าเจอกันยังไงทักทายได้นะคะ แต่เสียใจจริงๆเลยอยากให้อยู่ต่อยาวๆ จะได้ร่วมบ้าๆบอๆร่วมกัน นะคะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> เนื่องในโอกาสที่เอ่ออาจารย์วันนี้อาจารย์ปิยวันแล้วก็อาจารย์สลีนานะคะ ได้เกษียณอายุนะคะของการทำงานที่พาณิชย์ราชดำเนินนะคะ ก็ขอให้อาจารย์ทุกท่านนะคะ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ได้เอ่อนอนหลับพักผ่อนให้เต็มที่นะคะนะแล้วก็เอ่อ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะ ที่ตัวอ้อมเองก็ได้ร่วมงานกับอาจารย์ทุกท่านนะคะ แล้วก็ได้ ความสัมพันธ์ที่ดีมาตลอดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เนื่องในโอกาสที่อาจารย์ทั้งสิบท่านได้เกษียณ ทางตัวเรา นะในส่วนตัวเนี่ยได้มีความรักและก็ชื่นชมในผลงานการทำงานของท่าน ทั้งสิบเลย ก็อยากจะให้ท่านกลับมาเยี่ยมเยียน แล้วก็มาบอกน้องๆรุ่น ใหม่ๆ ให้ได้ทำงานได้ครบเกษียณอายุเหมือนท่าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป้าป้าเกษียณทั้งหลายนะคะ หนูสุนียินดีทวีทรัพย์ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพวกป้าป้าก่อนนะคะที่ได้มาร่วมงานตั้งแต่ปีห้าเจ็ดถ้าจำไม่ผิดนะคะ เออก็เป็นเวลาหลายปีอยู่เหมือนกันนะคะก็ ในบางครั้งการทำงานมันก็ต้องมีการ ทะเลาะกันบ้างหัวเราะบ้างสนุกสนานกันบ้าง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือถ้า หนูทำอะไรผิดไปหนูขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ แต่ขอบอกว่าเราทำงานเหมือนกับพี่น้องกันจริงๆนะคะดังนั้นก็ขอให้พวกป้าๆอภัยให้หนูด้วยถ้าหนูผิดพลาดหรือว่าดุหรือเสียงดังอะไรไปหน่อยนะคะก็ขออภัยไว้ในที่นี้นะคะขอบคุณค่ะขอให้ป้ามีพวกป้าๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็มาเยี่ยมเยียนกันบ้างนะคะ ถ้าอาจารย์ว่างแต่คิดว่าคงได้เจอกันอยู่ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็เนื่องในโอกาสนะคะเกษียณอายุราชการของอาจารย์จี๊ดแล้วก็อาจารย์เล็กนะคะ หนูเองในฐานะน้องเล็กละกันนะคะ ในฝ่ายวิชาการก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณประสบการณ์การทำงานหลาย ๆ อย่างที่ ป้าๆถ่ายทอดมาให้ขอบคุณการว่ากล่าวตักเตือนคำแนะนำต่างๆนะคะ หนูก็จะเก็บเอามาใช้นะคะ ในการทำงานต่อๆไป แล้วก็ขอให้ป้าๆมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ว่างๆก็แวะมาเยี่ยมน้องๆกันบ้างนะคะ ที่วิชาการ ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ก็ ฝากถึง อาจารย์ปิยวันกับอาจารย์วันนีนะครับ ที่จะ สำเร็จลุล่วงในการทำงานไปก่อนพวกผมนะครับ ก็ ขอบคุณ นะครับ กับไมตรีต่างๆที่ ให้ผมมานะครับ ก็ขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ
ต้องบอกสวัสดีป่ะ แล้วแต่เลย
ป้าเล็กอะไรอย่างเงี้ย
อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้เราสามคนนะคะก็
เดอะแก๊งรถไฟค่ะเดอะ
เราเป็นแก๊งรถไฟ
ค่ะ
แก๊งรถไฟ
เดอะแก๊งรถไฟเราจะมา
ค่ะ
ค่ะ
พูดถึงความรู้สึกในเนื่องในโอกาสที่อาจารย์เล็กวันนี้นะคะ ได้ปลดเกษียณไป ในฐานะที่เราสามคนเป็นเพื่อนเอ้ยเป็นเพื่อนร่วมแก๊งรถไฟด้วยกันเนี้ย
ผู้ร่วมเดินทางทุกวันค่ะ
เออ เพื่อนร่วมทำงานเพื่อนร่วมเดินทาง เราก็จะบอกความรู้สึกว่าในเฉพาะส่วนตัวนะคะ ก็พี่เล็กเป็นคนที่ขยันในการทำงาน ตอนนี้ แกก็ได้พักแล้ว ก็ขอให้แกได้พัก และมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ยังรักและห่วงใยพี่เล็กอยู่เสมอค่ะ
ค่ะในฐานะของแก๊งรถไฟที่เราเดินทางกลับบ้านด้วยกันทุกวันนะคะพี่เล็กเป็นคนน่ารักแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าต้องไปรับทุกวันอะที่ห้องวิชาการแล้วก็จะมีความรู้สึกว่าใจหายเนาะคือแบบเออก็รู้สึก อยากให้แกแข็งแรงถึงแกถึงแกแข็งแรงอยู่ตอนนี้แกก็แข็งแรงอยู่แล้วแหละอยากให้แข็งแรงยิ่งขึ้นพี่จี๊ดก็เหมือนกันพี่ต้อก็เหมือนกันนะคะทุกคนก็ ถึงจะอายุเยอะกันแล้วอะค่ะแต่ก็สุขภาพแข็งแรงก็อยากจะให้สุขภาพแข็งแรงยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะรักทุกคนมากๆค่ะ
ค่ะก็ ในฐานะแก๊งรถไฟหนึ่งคนนะคะสำหรับพี่เล็กวันนี้เนี่ยเราก็ต้องเหลือแค่สามคนแล้วนะพี่เล็กตอนนี้มันก็คือจะไม่เต็มสี่คนแล้วแต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะก็ยังคิดถึงพี่เล็กอยู่แล้วก็ ขอให้พี่เล็กเนี่ยสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็มีอะไรก็กลับมาหาน้องๆบ้างนะนะคะแล้วก็ยังไงก็ก็แล้วแต่เนี่ยเราไม่ลืมกันอยู่แล้วนะนะคะโอเคค่ะพี่เล็กแข็งแรงแข็งแรงนะคะ
ค่ะขอให้ทุกคนแข็งแรงนะ
รักนะคะ รักนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
รักที่สุด
จุ๊บจุ๊บ
จุบุจุบุค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดรเอ็ม หรือ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการและวิเทศสัมพันธ์นะคะ แล้วก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้จะต้องบอกว่า ด้วยความรักจากใจและคิดถึงนะคะ ตั้งแต่มาอยู่ฝ่ายวิชาการและวิเทศสัมพันธ์ รู้สึกภูมิใจ สบายใจนะคะ ที่ได้ทำงานร่วมกับ ดอกเตอร์แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็มีทั้ง นะคะ สิ่งที่ได้รับจาก เอ่อประสบการณ์จากดอกเตอร์แล้วก็อาจารย์สุนีนะคะ แล้วก็เพื่อนร่วมงานนะคะก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานวิชาการก็มีความรู้สึกว่าการทำงานในด้านวิชาการนะคะเป็นสิ่งทำให้เราได้รับประสบการณ์เยอะรู้จักงานหลายอย่างนะคะแต่การทำงานนั้นก็อาจจะต้องมีความละเอียดอ่อนนะคะเนื่องจากมีการประสานงานหลายหน่วยงานด้วยกันนะคะ สิ่งที่ทำงานณจุดนี้นะคะอยู่มาประมาณ ห้าหก ปีน่าจะได้นะคะ ก็การทำงานนั้นนะคะ อันดับแรกนี่ก็ขออนุญาตกล่าวถึงด็อกเตอร์นิดนึงนะคะก็คืออาจารย์เอ็มนะคะ อาจารย์เอ็มจะให้ความรู้นะคะ ในการทำงานนะคะแก้ไขปัญหานะคะ ถ้ากรณีที่มีปัญหาต่างๆอาจารย์เอ็มทำได้หมดนะคะจึงเชื่อมั่นมากเลยนะคะว่าถ้าใครถ้าอยู่กับดรเอ็มแล้วด้านวิชาการเนี่ย เบอร์หนึ่งเลยค่ะนะคะความรู้ที่จะได้รับจากท่านนะคะแล้วก็ได้รับจากอาจารย์สุนีเพื่อนร่วมงานด้วยแล้วก็อีกคนอื่นๆอีกหลายท่านทั้งหัวหน้าภาควิชาแต่ละท่านก็ให้ความ ร่วมมือแล้วก็ให้ ข้อมูลที่ดีนะคะแล้วก็คอยให้ข้อแนะนำเสนอแนะมาตลอดเวลานะคะ ระหว่างที่อยู่ส่วนงานวิชาการนะคะมีความภูมิใจมากที่ได้รับความอนุเคราะห์จากทุกคนนะคะแล้วก็ มีความรักมีความผูกพันนะคะเมื่อถึงเวลาตอนนี้รู้สึก อะไร แล้วก็คิดถึงนะคะเพราะว่าอยู่กันหลายปีนะคะ แล้วการทำงานที่อยู่ที่นี่นะคะ ก็มีความสุขกับการทำงานนะคะบางครั้งก็มีปัญหาอุปสรรคบ้างแต่ว่าเพื่อนร่วมงานทุกคนก็ร่วมกันช่วยแก้ไขเพื่อเดินหน้าตลอดไปเป็นไปตามเป้าหมายนะคะตามนโยบายของแผนงานวิทยาลัยเราแล้วเราได้มีโอกาสร่วมพัฒนานะคะในด้านวิชาการนะคะกับส่วนงานของเราก็รู้สึกภูมิใจนะคะมีเพื่อนสนุกสนานนะคะยิ่งตอนนี้เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีอาจารย์เอกราชนะคะเจริญผลนะคะถ้าวันไหนถ้าอาจารย์เอกราชไม่มาเนี่ยมีความรู้สึกว่าเหงานะคะความเพลิดเพลินจะหายไปวันไหนที่อาจารย์เอกราชมานี่ตื่นหูตื่นตาเพราะนั้นนับจากนี้ไปอาจารย์เอกราชห้ามหยุดนะคะห้ามลาเด็ดขาดค่ะแล้วเพื่อนจะทำไมคะเหงากันเป็นแถวเลยค่ะนะคะ เอ่อถ้า จะให้พูดถึงส่วนที่ปลาบปลื้มและภูมิใจภูมิใจในการทำงานร่วมกันนี่ต้องขอบอกเลยนะคะซาบซึ้งมากสำหรับหน่วยงานที่เรา ได้มาร่วมงานณที่นี้ที่ฝ่ายวิชาการและวิเทศสัมพันธ์นะคะ และตอนนี้ก็นะคะถึงเวลาแล้วแล้วก็ช่วงเวลานี้ก็คิดว่าเหมาะสม และตอนนี้ก็ถึงเวลานะคะที่เราก็ต้องอำลาจากมีความรู้สึกว่าซาบซึ้งถามว่าอะไรคิดถึงไหมคิดถึงมากค่ะนะคะแล้วก็ภูมิใจดีใจที่ได้รับความอนุเคราะห์จาก อาจารย์เอ็มแล้วก็เพื่อนร่วมงานทุกคนนะคะที่ เอ่อทำงานมาด้วยกันนะคะเรามีปัญหาอะไรช่วยกันทำงานให้สำเร็จลุล่วงไปตามวัตถุประสงค์นะคะที่ไทยแล้วเราได้มีโอกาสช่วยกันพัฒนาวิจัยเรานะคะก็รู้สึกภูมิใจมากนะคะ เอ่อด้วยรักจากใจจริงๆนะคะรักและคิดถึงทุกคนค่ะแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็คง นะคะเอ่อได้มาเยี่ยมเยียนบ้างนะคะรักและคิดถึงเสมอค่ะขอบคุณทุกคนมากนะคะ
นะคะ ในฐานะที่พี่นะคะ ตอนนี้อีกหนึ่งเดือนนะที่จะครบ สี่สิบสี่ ปี นะคะ ขอฝากนิดนึงว่าทุกอย่างถ้าทำด้วยใจ นะคะ นะสำเร็จทั้งนั้น นะคะ น้องอ้อมยังดูน้องอ้อม นะหิ้วลูกกระเตงกระเตง นะหรือแม้กระทั่งนะ อย่างอาจารย์โชที่ออกไป นะเจอนะต้องผ่าตัด นะสองรอบ นะนั้น ขอฝากทุกคนนะคะ ขอตอนนี้นะก็ขอให้ทุกคน สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้มีความสุข นะคะ นั้นตอนนี้ นะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะสุขภาพแข็งแรง ขอให้คุณพระรัตนตรัยคุ้มครองให้น้องๆทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
เยี่ยมทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะ